STEP S ศักดิ์ศรี go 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 วิเคราะห์บอลพรีเมียร์ลีกในวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คู่ระหว่างปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมแอสตันวิลล่า ประวัติการพบเจอกันของ สอง ทีมนี้ใน สี่ นัดล่าสุดปีศาจแดงคว้าชัยมาถึง สาม นัด และเสมอกับแอสตันวิลล่าเพียงแค่ หนึ่ง นัด ผลการแข่งขันใน สาม นัดล่าสุดของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้บุกไปเยือนวูฟแฮมป์ตันทางฝั่งทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็สามารถเก็บชัยชนะมาได้ที่ ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง และในวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนอย่างทีมนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเจ้าบ้านก็โชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมถล่มทีมเยือนไปถึง สี่ ประตูต่อ หนึ่ง กันเลยทีเดียว ต่อมาในวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้บุกไปเยือนเจ้าบ้านอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดก็สามารถคว้าชัยให้ตัวเองซึ่งเป็นทีมเยือนมาได้ที่ หนึ่ง ประตูต่อ สอง พี่โดเข้ามาแววจัดทุกนัดเลย
มา
ดูกันในฝั่งทีมเยือนอย่างแอสตันวิลล่าใน สาม เกมล่าสุดของพวกเขา ในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้เปิดโอกาสต้อนรับการมาเยือนของทีมเบรนท์ฟอร์ดก็ทำได้เพียงแค่เสมอกับทีมเยือนไปที่ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง และวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้บุกไปเยือนเจ้าบ้านอย่างทีมสิงโตน้ำเงินครามเชลซีก็โดนทางฝั่งเจ้าบ้านถล่มแหลกมาถึง สาม ประตูต่อศูนย์กันเลย ต่อมาในวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้เปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนของทีมเอเวอร์ตัน และแล้วพวกเขาทำสำเร็จได้ ถล่มทีมเยือนไปถึง สาม ประตูต่อศูนย์ปลดล็อกแล้ว ทัศนะสำหรับผมยังไงยังไงเกมนี้ทางเจ้าบ้านอย่างทีมปีศาจแดงก็น่าจะคว้าชัยมาได้แน่นอน เลือกเล่นบอลต่อเถอะครับในบ้าน กับการพบเจอกันมายังไงก็ขาด ถ้าท่านคิดเหมือนผมก็ไปต่อกันเลย <laughs> สามารถติดตามข่าวสารฟุตบอลได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คิกออฟทูยู ดอท คอม หรือสามารถร่วมสนุกกับพวกเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม เอ็ม แปดแปด ยูเนียน ดอท คอม ท่านชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะจ๊ะ